สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 617 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ ไปได้พระมาหนึ่งองค์นะครับ ไปได้พระมาหนึ่งองค์ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆนะ ต้องบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้นี่ผ่านการใช้มานะครับ พี่ผ่านการใช้มานะครับ ถึงจะผ่านการใช้มาแต่พี่ก็เป็นพระที่สวยนะครับ เป็นพระที่สวยคม ยังมีความคม มีองค์ มีลำตัวมีฐานนะครับ มีรายละเอียดให้ดูนะพี่ๆนะก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN เว้นวรรค987 TTN เว้นวรรค987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์เขาประมาณนี้นะพี่ องค์ขนาดนี้นะ องค์เนี้ยเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆต้องบอกว่าองค์นี้นะ ผม เปิดสอบถามราคานะครับพี่ผมเปิดสอบถามราคานะครับ ขอคนที่ชอบจริง อยากได้จริงๆนะครับ ซื้อจริงโอนจริงนะครับ ผมส่งจริงแน่นอน ส่วนตัวผมส่งจริงแน่นอนนะครับพี่ๆนะ มาดูกันเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เส้นซุ้มนะครับยังอยู่นะพี่นะ เส้นซุ้มยังมีนะเห็นไหม พระเนี่ยยังมีเส้นซุ้มนะครับนี่เห็นไหมเส้นซุ้มซุ้มตกขอบเลยนะครับ เส้นซุ้มเริ่มจากฝั่งนี้นะครับเห็นไหมซุ้มตกขอบฝั่งนี้เลยครับพี่ๆเห็นไหม องค์นี้นะ ต้องบอกว่าเป็นพระที่ ซอกรักแร้นะครับเนี่ยซอกแขนเนี่ย ซอกแขนเนี่ยคมชัดลึกนะพี่คมลึกมากพี่เห็นไหม เห็นไหมฝั่งเนี้ยสูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหม ฐานนะครับเห็นไหมมีเส้นแซมเห็นไหม ฐานเนี่ยยังมีเส้นแซมเห็นไหมครับพี่เนื้อตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะเนื้อตันๆนะพี่นะ เนื้อตันๆส่วนตรงเนี้ยจะเป็นร่องลึกลงไปนะพี่ นะครับเขาจะเป็นลักษณะวนมาอย่างนี้นะเส้น เห็นไหมวงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมานะครับ หักศอกปั๊บเห็นไหมโค้งฝั่งนี้โค้งขึ้นไปเนี่ยพี่ดูมุมแขนนี่เห็นไหมคมลึกเลยนะครับ ใบหน้านะครับเห็นไหมกลมเป็นผลมะตูมนะครับนี่เกศเอียงเห็นไหมมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับ ฐานนะครับฐานชั้นที่1นะฐานชั้นที่2อ่ะเนี่ยเห็นไหมฐานสิงห์ฐานสิงห์นี่ยังเห็นนะพี่นะยังเห็นเป็นเหลี่ยมสันเห็นไหม ฐานสิงห์นี่ยังเห็นเป็นเหลี่ยมสัน ฐานชั้นที่3เนี่ยเขาเรียกฐานหมอนนะพี่นะคล้ายๆหมอนรถไฟนะครับ น้อยองค์นะพี่ส่วนใหญ่นะครับเนี่ยเขา จะมีขยื่นนะเห็นไหม บริเวณเนี่ยเขาจะขยื่นขยื่นเนี่ยเห็นไหม โอ้แบบนี้ดูง่ายเลยนะพี่นะบอกเลยนะ พระเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้ามีขยื่นขยื่นนะครับเนี่ยฐานข้างล่างเนี่ยขยื่นขยื่นเนี่ยโอ้โห ส่วนใหญ่หายากนะพี่บอกเลยนะหายากนะที่ว่าจะมีรอยขยื่นขยื่นแบบเนี้ย นะ คนเล่นสมเด็จเขารู้กันนะพี่นะคนเล่นสมเด็จเขารู้กันนะครับถ้ามีรอยขยับขยื่นฐานตัวเนี้ยจะเป็นยังไงนะพี่นะ คนเล่นสมเด็จเขาดูเป็นพี่คนเล่นสมเด็จเขาดูเป็น ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังเห็นไหม ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมด้านหลังก็เรียบนะครับหลังเรียบหลังกระดานเห็นไหมยังมีคลื่นมีหลุมเห็นไหมยังมีคลื่นมีหลุมนะครับด้านข้างเนี่ยก็มีรอยปริๆเห็นไหมพี่รอยปริๆย่นๆนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยย่นๆรอย คลื่นๆนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยย่นๆรอย เซตตัวของมวลสารนะครับพี่ๆนะ องค์นี้ผมเปิดสอบถามราคาพี่ผมเปิดสอบถามราคานะครับดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับพี่ๆ ด้านข้างนะครับเห็นไหมด้านฝั่งนี้ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับด้านบนนะครับนี่เรียบร้อยสวยงามนะครับด้านล่างนะครับนี่เรียบร้อยสวยงามแล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะให้พี่ดูพี่ๆดูนะ พี่ๆดูอันนี้นี่ เห็นไหม เนี่ย บางคนบางท่านก็บอกว่าเป็นเปลือกเม็ดข้าวสาร เห็นไหม เนี่ยตรงปลายผมจิ้มไปเนี่ย บางคนกับบางท่านก็บอกว่าเป็นเปลือกเม็ดข้าวสารนะครับเนี่ยเห็นไหม บางคนก็บอกว่าเป็นเศษไม้นะครับ เป็นเปลือกไม้ที่ เศษพวก ผงไม้อะไรสักอย่างนะพี่บางคนเขาก็เรียกอย่างนั้นนะ บางคนเขาก็เรียกว่าอันเนี้ยคล้ายๆเปลือกเม็ดข้าวสาร เห็นไหม ซึ่งมีนะพี่นะซึ่งมีอยู่ในสมเด็จวัดระฆังอย่างเดียวนะพี่วัดอื่นไม่มีนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม บอกเลยนะครับพี่เห็นไหมที่เด็ดเห็นไหม ดูตรงนี้นะครับที่เด็ดเลยนะครับเนี่ยที่เด็ดเลย ถ้ามีแบบนี้เนี่ยพี่โอ้โหผมบอกเลยพระนี่โคตรดูง่ายเลยพี่โคตรดูง่ายเลยนะผมเปิดสอบถามราคานะพี่องค์นี้ผมเปิดสอบถามราคานะครับผมเปิดสอบถามราคาอ่ะเรามาดูเนื้อใกล้ๆกันนะพี่ๆนะ ซูมเข้าไปพี่ซูมซูมซูมให้พี่ๆดูเห็นไหม ดูเนื้อหาดำๆนี่คือลักนะ เนี่ยอันนี้คือทองเนี่ยข้างๆเนี่ยทองอันนี้ลัก เห็นไหม เนี่ยดำๆนี่คือลักนะพี่นะ เนี่ยลักนะครับจะบอกไว้ก่อนว่านี่คือลักนะพระสมเด็จเก่าๆเนี่ยเขาจะมีลงรักอยู่แล้วนะพี่เห็นไหมเนี่ยเศษดำๆเนี่ย ที่อยู่ในหลุมเนี่ยคือลักนะพี่ผมบอกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมในซอกเนี่ยเห็นไหมซอกเนี่ยซอกนี้ก็ยังมีพี่ลักเห็นไหมดำๆเนี่ยตรงรักแร้เนี่ย ที่มันฝังอยู่ในหลุมเนี่ยพี่ที่จมอยู่ในหลุมนี่คือลักนะ คือลักนะครับเนี่ยจมอยู่ในหลุมแล้วดูเนื้อพี่ดูเนื้อเห็นไหมเนื้อเป็นจ้ำๆเลยเห็นไหม เนื้อเขาเป็นจ้ำๆเลยนะ นะครับจ้ำๆน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมเนี่ยเป็นจ้ำๆเลยนะครับเนี่ยครับดูผิวพรรณดูเนื้อดิครับเนี่ยเห็นไหม เนื้อข้างในเป็นก้อนๆนะครับเนี่ยดูดิ ดูผงเม็ดนี้ดิพี่เห็นไหมเนื้อข้างในเป็นก้อนๆนะครับนี่มีปั๊มซ้อนๆนะครับพี่เห็นไหม มีการกดแบบซ้อนๆนะ กดพิมพ์แบบซ้อนๆเห็นไหมมีขยื่นพี่ธรรมชาติเลยผมบอกเลยนะแบบนี้เขาเรียกธรรมชาติจริงๆธรรมชาติจริงๆนะครับพี่ๆนะไล่ลงมานะครับลำตัวเห็นไหมมีเม็ดแดงนะครับนี่เม็ดหินสีเทานะครับ เม็ดดำนะครับ เม็ดผงเห็นไหมเม็ดผงเม็ดผง ไล่ลงมานะพี่ๆนะ องค์นี้นะเห็นไหมเนื้อดูเนื้อจ้ำๆเนี่ย ดูเนื้อจ้ำๆออกน้ำตาลน้ำตาลเขาเรียกเนื้อจ้ำๆเน่าๆเห็นไหม เนี่ยพระผ่านการใช้นะพี่เห็นไหม ผ่านการใช้มาแต่บอกว่าเลยว่าโอ้โหเนื้อหามวลสารนี่จัดจ้านจริงๆนะจัดจ้านจริงๆพี่ พระแบบนี้นะไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะผมบอกเลยนะครับพระแต่ละองค์นี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่บางท่านบางคนเฮ้ย กูเดินตลาด แป๊บเดียวก็ได้ละ ได้พี่มันได้แต่พี่จะได้แบบ พระสวยๆแบบนี้หรือเปล่าล่ะพี่เห็นไหมเนี่ยเขามีรอยขยื่นเห็นไหม ฐานมีการขยื่นอย่างเงี้ย ผมบอกเลยพี่มีน้อยแล้วถ้ามีดูง่ายสุดๆนะครับถ้ามีก็ดูง่ายสุดๆนะผมเปิดสอบถามราคานะองค์นี้นะเห็นไหมนี่รัก ดูเนื้อด้วยครับเนี่ยจ้ำๆน้ำตาลน้ำตาลเป็นก้อนๆเห็นไหม เห็นไหมพี่เห็นไหม แล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังพลิกด้านหลัง เห็นไหมด้านหลังเนี่ยรอยปีๆย่นๆเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมรอยปีๆย่นๆนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมดูพื้นผิวดิครับนี่มีการหลุดร่อนของมวลสารนะ เนี่ยพื้นผิวเนี่ยมีการหลุดร่อนของมวลสารเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือผิวด้านหลังนะ มีการหลุดร่อนของมวลสารนะครับพี่บ่งบอกถึง พระองค์นี้เก่าแน่นอนนะครับเก่าแน่นอนเห็นไหม เนี่ยพี่ๆดูดิ เห็นไหมมีการหลุดร่อนของมวลสารของผงพุทธคุณพวกเกสรดอกไม้ออกไปนะครับพี่ๆเห็นไหม แล้วดูด้านข้างนี่ครับ เนี่ยด้านข้างนะด้านข้างเห็นไหมเนื้อจ้ำๆเน่าๆเลยเห็นไหม เนี่ยพระผ่านการใช้นะครับเป็นแบบนี้นะพี่นะผมเปิดสอบถามราคาพี่ ขอคน อยากได้จริงชอบจริงนะพี่นะขอคนอยากได้จริงชอบจริงโอนไวโอนจริงนะ เห็นไหมเนี่ยไฮไลท์ทีเด็ดเลยเห็นไหมเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเปลือกข้าวสารนะเปลือกเม็ดข้าวสารนั่นนะเห็นไหม บางท่านก็บอกว่าเศษไม้นะครับมีติดอยู่นี่เลยนะฝังแน่นตึ๊บเลยนะครับ องค์นี้ผมเปิดสอบถามราคานะพี่ ผมเปิดสอบถามราคานะครับผมก็ ขอให้เป็นคนที่ชอบจริงอยากได้จริงๆนะครับเช่าจริงโอนจริงนะครับค่อยทักมานะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ